นะคะเดี๋ยวพาไปเลยเรื่องราคาน้ำราคาน้ำตาลทรายกันบ้างย่านดับเบิลยู
ค่ะ
โอ บอกว่าตอนตอนละเอียดนะว่าตอนนี้ราคาน้ำตาลเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็มีการวอนนะคะ
อืม มันสูง ใช่
ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัด songkhla ค่ะเขาก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายนะคะในตลาดสดเขตเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะขณะที่ผู้ประกอบการเขาก็วอนนะว่าช่วยตึงราคาจะได้ช่วยลดผลกระทบต่อผู้บริโภคค่ะ และว่านี้ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัด songkhla พร้อมด้วยเทศบาลนครหาดใหญ่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ลงพื้นที่สำรวจราคาน้ำตาลทรายขาวเทขายภายในตลาดสดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่หลังมีกระแสข่าวการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายของตลาดโลกโยเทกิโลกรัมละสี่บาทค่ะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริโภคนะนายวีระรุ่งเรืองผู้ประกอบการจำหน่ายน้ำตาลทรายขาวในกระบอกภายในร้านสดพลาซ่าในบอกค่ะว่าขณะนี้เนี่ยราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายของผู้ค้ารายย่อยในท้องตลาดมีการปรับราคาขึ้นจริงเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทถึงสี่บาทค่ะ
อืม
โดยพบว่าน้ำตาลทรายขาวที่เขาแบ่งขายเป็นถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะก็ยังคงมีเพียงพอต่อการจำหน่ายแต่ว่าอาจจะราคาสูงกว่าในห้างสรรพสินค้าเล็กน้อยเนื่องจากว่าร้านค้าในท้องตลาดเนี่ยไม่มีกำลังในการสต็อกสินค้าในปริมาณมากแล้วก็ประกอบกับมีการปรับราคาขายที่หน้าโรงงานก็เลยส่งผลให้ราคาขายตามท้องตลาดเนี่ยสูงขึ้นไปด้วยส่วนการขายน้ำตาลทรายขาวกระสอบละห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยนะคะก็โยเท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อกระสอบนะก็ยังคงมีเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการก็บอกเพิ่มเติมอีกนะคะว่าราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายขาวครั้งนี้เนี่ยถือว่าสูงที่สุดในรอบปีค่ะแม้ว่าจะเข้าใจกลไกการปรับราคาของตลาดโลก
อืม
แต่ว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถตรึงราคาไม่ให้สูงไปมากกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภคได้ อีกทางยังมีส่วนช่วยให้ราคาสินค้าอื่นๆที่ต้องใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนี่ยไม่ต้องไปขึ้นราคาอีกด้วยค่ะ
ก็ ถ้าโรงงานขายมาสูงปลายทางก็ก็ต้องรับสูงครับผมผมผมมองตรงนั้นมากกว่าไม่ได้มีปัจจัยอื่น เอ่อค่าขนส่งนี่ส่วนใหญ่จะตายตัวครับก็มานานแล้วเขาไม่ได้ปรับขึ้นอะไรเพียงแต่ว่าน้ำตาลหน้าโรงงานนะนะผมผมคิดแบบนี้นะ <laughs> ก็ทานน้ำตาลให้น้อยลงครับผมช่วยกันนะครับ เราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คงไม่ใช่บางทีมันกลไกตลาดนะครับบางทีเราเข้าใจ หลายๆปัจจัยครับผมแล้วก็ ผมมองว่าตลาดต่างประเทศมันสูงก็ภายในประเทศบางทีก็คุมยากถ้าคุมได้ก็ดีครับผม
เพื่อก็ตามจากการสำรวจราคาจำหน่ายปลีกน้ำตาลทรายภายในตลาดสดเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยก็พบว่า มีราคาจำหน่ายเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทต่อโลนะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยยังมีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการค่ะแล้วก็ยังไม่มีการกักตุนสินค้าที่นี่ถ้าเกิดพบเห็นการฉวยโอกาสนะคะก็มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าทางจำทางปรับนะคะพร้อมกันนี้ค่ะทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด songkhla เนี่ยเขาก็เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนนะคะเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคถ้าพบฝ่าฝืนจำหน่ายสินค้าในราคาที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม
มีโทษนะคะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ราคาน้ำตาลนะคะเมื่อกี้ที่เราได้ดูในตลาดพลาซ่านะคะก็สำหรับที่ขายปลีกอยู่นะคะก็อยู่ในระหว่างยี่สิบแปดบาทนะคะยี่สิบหกบาทยี่สิบแปดบาทซึ่งเขาก็ได้ขายในราคาตามที่ที่เขาได้ซื้อมานะคะตามต้นทุนที่ซื้อมานะคะส่วนในเรื่องปริมาณนะคะ ที่ได้ดูจากแต่ละร้านนะคะก็ดูแลว่ามีปริมาณเพียงพอแล้วก็ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าเขาสามารถที่จะสั่งได้ เป็นปกติอยู่นะคะณขณะนี้ค่ะค่ะยังไม่ขาดแคลนค่ะ